อ่ะสวัสดีครับอ่า มื้อนี้มาอยู่กับผมที่ช่องตั้มดั้มซิ่งนะครับ พี่น้อง ก็ ครับได้ยินข่าวว่าเห็ดเกิดหลายนะครับ พี่น้องเห็ดขมไหมครับ เห็ดขมเกิดหลายนะครับ ได้ยินอ่าหน้าบอกนะครับ ผมก็เลยไปเบิ่งปรากฏว่าเพิ่นได้เห็ดขาวอ่าเห็ดขมนะครับ เห็ดผึ้งขมมาหลายครับ เป็นกระตาเลยครับ พี่น้องก็เลยพา นะครับ เด็กน้อยมาลองหาเบิ่งครับเผื่อมี ปกติแถวนี้นะครับ ก็จะเคยเกิด
หรอ
ครับแถวๆนี้เคยเกิดนะครับ บ่ฮู้ว่า
บางทีหนูก็ค่อย
มันสิเกิดบ่เพราะว่า
เห็นมันเกิด
อ่าที่หน้าเพิ่นเก็บมาเพิ่นเก็บมาตั้งแต่ในดงนะครับ พี่น้อง อ่าผมก็บ่ฮู้ว่าทางนี้มันจะเกิดบ่ก็เลยมาย่างเลาะเบิ่งก่อนครับ
ลองหาเห็ดทั่วๆดิ
มาออกลามาพี่เร็วมาหาฟังนี่ มาเร็วมาเร็ว อู้ยไปข้างหน้าพุ่น แต่ว่ามันก็แห้งๆนะพี่น้องบ่ฮู้ว่ามันจะเกิดบ่ ครับแต่งานไปเบิ่งก่อนครับ โอ้นี่พี่น้องเห็ด แต่เป็นเห็ดที่กินบ่ได้ครับ เห็ดกินบ่ได้เห็ดเบื่อพี่น้อง
คุณเด้
ใส่
เห็ดเบื่อ
ใส่หม้องไหนอีกนี่ก็แม่นพี่น้องนี่
แสดงว่ามันต้องเห็ดเบื่อ
มันกิน เห็ดกินบ่ได้พี่น้องนี่ อย่าไปจับมันเด้อ อย่าไปจับดอกเห็ดเด้อเห็ดมันกินบ่ได้มาพี่เร็ว มาพี่มาพี่
เห็ดมันกินไม่ได้อ่ะเออ เห็ดเบื่อมันกินไม่ได้
ใส่ มาพี่มายังข้างหน้าพี่
นี่ก็เห็ดเบื่อ
พี่บอกลามาข้างหน้าเร็ว พาเด็กหน่อยมาเลาะเหรียญครับพี่น้อง อยู่ใกล้ๆบ้าน
เบื่อไปบ้าง เฮ้ย นี่พ่อเห็ด อันนี้ก็เห็ดเบื่อ
ไหน เห็ดยัง
เห็ดเบื่อปะ
เห็ดยังบุลาว่าเห็ดยัง
กินได้ เห็ดเบื่อ
โอ้ยเห็ดเบื่อมันกินบ่ได้มามาพี่เร็ว มาพี่มาพี่ย่างมาข้างหน้าพี่
เดี๋ยวได้ไปไปอยู่ข้างนอก
พี่อะพี่อะเร็วมาพี่เร็ว
อย่าอย่าอย่าเหยียบ จะแรงกับบัวว่ะ
ลองมึงก่อนพี่น้อง
หอม โอ๊ะ พี่ออกมา
ว่ามันสิมีเห็ดบ่
มาหาเห็ด มาเร็ว ไม่ไปเหรอ
ทุกปีเกิดหลายเลยครับพี่น้อง
มาเยี่ยมมาดูนี้
ในละแวกแถวนี้แหละ
จะไปดูกับพ่อ
โอ้นี่
เอาพี่ไปกันเลย
มันเกิดอยู่แต่ดอกมันหน่อย
ฮะ
มันเกิดแต่ดอกมันหน่อยเนี่ย
วะ
ถุงมาใส่เร็ว
ฮะ
นี่พี่น้อง
เพียงเอาถุงมาใส่
มันเกิดอยู่แต่ว่าดอกมันขึ้นหน่อยแห้งแต่
เอาถุงมาใส่
ฮะ
ไหน
อืม
นี่ เห็ดเล็ก
ดอกมัน
เห็ดที่เล็กเล็ก
ดอกมันหน่อยมา ให้พี่น้อง ย่างไปเบิ่งเรื่อยๆกันพี่น้อง ดอกมันคือหน่อยแห้งแต่
หาง
มันแห้งพี่น้องดอกมันน้อยๆ ปกตินี่มันจะเกิดหลายเด้อครับเห็ดขม
หนูหนู หนูลง เฮ้ย
เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งอีกฝั่งครับพี่น้อง
เดี๋ยว
เดี๋ยวพามาเบิ่งฝั่งนี้กันพี่น้อง
เรา ไอเชื่อเชื่อเชื่อ แวะ ป่าดงดิบ พ่อ
ครับ
หนูจำได้
จำได้ว่าจั่งใด ฮะ
หนูจำได้ว่าต้นเห็ดอันนี้แหละมันเกิด
ตรงไหน
ต้นเห็ด
เนี่ยว่ะ
ต้นเห็ดมันจะออกหอยหัวจักหน่อย
โอ้นี่คือเกิดอะไร มันเห็ดกินบ่ได้
เอา
นี่พี่น้องนี่
เนี่ย
มีเห็ดที่กินบ่ได้ครับนี่เกิดหลายครับพี่น้องนี่ อย่าเข้ามาอยู่
พูน้ำอยู่ในปุ่น
หมดหลายอยู่หันละไม่ต้องเข้ามา
อย่าไปจับ
มด มดออกไป
ครับเดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งฟังไหมครับ
ออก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  ออกมา
พ่อมด พี่อ่านมดมด
ประตู
ครับ
ที่หาได้สองดอก
มันยังบ่ทันเกิดหลายพี่น้อง โอ้นี่มีแต่ห้อยเพิ่นมาเก็บอยู่ครับนี่ ห้อยเก็บ
ป่าลงดิ พ่อ
ครับ
พ่อแม่เฮ็ดมันบ่มีเฮ็ด ก็คือก็พ่อ ให้
เห็นแต่ห้อยเก็บ เห็นแต่ห้อยเก็บครับพี่น้อง
พ่ออันนี้เอาไว้เป็นของสร้าง
อ่ะเดี๋ยวไปเบิ่งอีกฝั่งครับ
เนี่ย
บ่เห็นเห็ดเลยไป กลับ
ออกถึงว่ะ
เอากลับ
ก็เอาเห็ด
เอา กลับครับเห็ดบ่ได้ครับเดิน
เห็ดสองดอกไปแกง
โอ้ มันหน่อย
อุ้ยเล็ก
ไปเดินครับเดินเดินเร็วเดินเดิน บ่คือดอกพี่น้อง มาพอแต่ห้อยเพิ่นเก็บไปแล้วครับ ได้สองดอกหน่อยๆนึง เวลาเจอบ่เห็ดน่ะ
บอ
ฮะ
บอ
บ่เจอ มานำจังไดคือหาเห็ดบ่ได้ หึ ล่มล่มล่ม พาเด็กๆกลับบ้านแล้วพี่น้องเห็ดก็บ่ได้ <coughs> มันบ่ทัน มันเกิดอยู่ครับแต่ว่าเพิ่นห้อยเพิ่นเก็บไปก่อนแล้วครับ กำลังเริ่มเกิดกันนี่แหละแต่ว่ามันแห้งแห้ง พื้นที่มันแห้งครับ
มันไงเห็ดเจอแล้ว
เห็ดเห็ดกินบ่ได้บ่ล่ะ
เฮ้ยเห็ดมันกิน
ฮะ
อ๋อหนูเจอเห็ดที่กินได้แล้ว
ไหน
พูน อยู่ข้างเถียง ได้ เห็ดเหลือก็กินได้
ไปขึ้นรถเร็ว ขึ้นรถเลย ไปหาเห็ดบ่ได้พี่น้องเดี๋ยวพาเด็กน้อยไปขี่รถวิบากดินก่อน
ได้สองดอก
ก่อนที่จะกลับบ้าน ไปขึ้นรถเร็วลูกชาย อ่า อ่าครับกะสำหรับคลิปนี้นะครับ พี่น้องพาเด็กๆมาเก็บเห็ด
เออเห็ดกินเนี่ย
นะครับบ่ได้เห็ดก็จะพา อ่าบ่ได้หาเห็ดบ่ได้ก็จะพา
เอาไม่ จะเอาไปทิ้ง
เด็กน้อยไปขับวิบากนะครับ
จะเอาไป
พาเด็กน้อยไปขับวิบากเล่นจักคราวครับได้พาเพิ่นออกมาแล้ว ครับก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งไว้เด้อพี่น้องเด้อ อ่าเพื่อรับชมคลิปใหม่ทางช่อง YouTube ตั้มดั้มซิ่งนะครับ
มาพี่จะเอาไปทิ้ง
อ่าสำหรับคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ